ยายแปงอันชื่อนั่นน่ะวันนี้อายุนั่นแปดสิบสาม ยายก็ให้ว่าอยู่น้ำไก่ เพิ่นเอาไก่มาให้แล้วก็ยินดียกเพิ่นไว้ถึงหัวพ่อหลวงอ่ะนะ มันออกมากะ ยายพี่ยายน้องกินอยู่ร้อน
สวัสดีครับ ผมชื่อแสวงศิลโคตร มีคนอยู่ในครอบครัวก็ อายุเจ็ดสิบห้าปีเนาะมีคนอยู่ในครอบครัว ก็มียาย
อืมอวยพรศิลโคตรค่ะ
แล้วก็ลูกหลานน้อยสองคนเนาะ ก็ ดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการของผู้สูงอายุตำบลสันโค้งครับเพิ่นก็ให้เมล็ดพันธุ์ผักมาปลูกแล้วก็ต้น ผักอีกมีสองสามอย่างเนาะ ที่ปลูกไว้ข้างบ้านนี่ละตามหัวในบ้านนี่เนาะ ก็ปลูกแล้วใหญ่กำลังใหญ่กำลังติดแล้วแล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไข่มาอีกสามตัวแล้วก็ได้กินไข่ทุกวันเลยเนาะวันละสองฟองบ่ขาดเนาะ จนเด็กน้อยนี่ <laughs> จนเราเห็นหน้าไก่จนได้บ่พอแล้วเนาะ <laughs> จะจะว่าอยากบุอยากดูแล้ว ก็เลยให้ทางบ้านเขาของแลกเปลี่ยนอาหารกันเนาะ
พักไปนั่นค่ะ
เออ แล้วก็อยากให้โครงการนี้อยู่ไปโดนๆเนาะเพื่อจะได้ขยายต่อเนื่อง ไปอีกหลายครอบครัวครับขอบคุณครับ
ผมนายคำมาบุญสุข อายุได้เจ็ดสิบสี่ปี อยู่กับยายสองคน
ยายตุ้ยก็อายุเจ็ดสิบเก้า อ๋อ
แต่ผมก็ได้ เข้าร่วมโครงการผู้สูงอายุ และก็ได้พบปะเปลี่ยน ก็รู้สึกว่าดีใจ ก็ได้ แลกเปลี่ยนความรู้กัน หรือ ทางโครงการเปิ่นก็ได้ให้พันธุ์เมล็ด ผักอันหยังมาก็ได้มาปลูกมาฝังกัน เพาะกล้าไม้กล้าหยังก็ได้เอามาแจกกันแลกเปลี่ยนกัน เหลือจากนั้นเราก็เอาขาย เอามาใช้ในครอบครัว ก็ อยากจะให้โครงการนี่อยู่กับ ไป เหมือนเหมือน กับ ความรู้ที่ว่าเราอยากได้แลกเปลี่ยนกันนี่ มันก็หายากอยู่เนาะ ก็ขอให้โครงการนั้นอยู่กับเราเหมือนๆสวัสดีครับ